รีวิวคฤหาสน์ส่วนตัวหลังนี้มูลค่ามากกว่า 1,000 ล้าน จะพิเศษมากกว่าหลังอื่นยังไง ไปดู มาเริ่มต้นกันที่พื้นบ้านนะครับเพื่อนๆคฤหาสน์หลังอื่นอาจจะใช้หินแกรนิโต้ 60 คูณ 20 แต่คฤหาสน์ของผมนั้นใช้หินอ่อนจากประเทศทิเบตนะครับนำเข้ามานำมาอัดเรียงกันนะครับเพื่อนๆ เพื่อจะให้ได้ความแน่นหนาและสามารถรับน้ำหนักได้ถึง 10,000 ตันกันเลยทีเดียว โครงสร้างหลักของคฤหาสน์หลังนี้ใช้เข็มไอบีมฝังลึกลงดินไป 9 เมตร พร้อมกับรั้งด้วยสเตย์แผ่นดินไหว 9 ริกเตอร์ ก็ไม่เป็นปัญหา ตัวขั้นบันไดผมสั่งทำเป็นพิเศษนำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นไม้เชอร์วูดขนาด 20 คูณ 1 เมตร พร้อมกับสารเคลือบผิวสามารถกันลื่น และยังสามารถกันน้ำได้ในตัว มาดูระบบไฟฟ้าของคฤหาสน์หลังนี้ เป็นระบบ High Cooler Inverter ผมได้สั่งนำเข้ามาจากประเทศเยอรมัน สามารถรองรับกำลังการใช้งานของไฟฟ้าได้ถึง 10,000 กิโลวัตต์ ป้องกันกระแสไฟย้อนกลับเข้ามาที่ตัวเครื่อง แต่ไม่สามารถป้องกันไฟป่าได้
บ้าเปล่าเนี่ย
ตัวผนังของคฤหาสน์ใช้วัสดุชนิดพิเศษนำเข้าจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ พร้อมกับเคลือบสารกัมมันตดอย กันลม กันแดด แต่ไม่สามารถกันเสียงได้